สบายดีพี่น้องกับสบายดีเดอร์กับสบายดีบดขู่คุณเมื่อสมงสบอนเนะะมาะเมาืม่อนี้กัปตันก็เอาถอมาลุงเนาะและดินยังท่าละใส่พี่น้องสีทมแล้วก็สีตบแต่งเนาะให้มันเดินมันสะอาดขึ้นมาเมื่อนี้กัปตันก็มาห้านแม่น้องลิงพี่น้องมาเข่าไพ่ให้เพลินห้านเพลินแล้วก็เบ,บึงแม่ค้าก่อนพี่น้องเมื่อนี้ได้ค้าจะจอก ไอ้ดาลิงชาเขียวพี่น้องเมนูแล้วก็ชาเย็นพี่น้องนมสดเย็นมะนาวโซดาแล้วก็ชาเขียวชามะนาวลาเติชาเขียวโอโออีซี่โอโอีซี่ชาเขียวมะนาวอี่ห้อนี่เลดเฟสโซเลฟเฟสโซ ชานมเย็นน้ำแดงมะนาวไอ้คาฟูชินโน่เออคาฟูชินโน่กาแฟาน้ำมะนาวน้ำมะนาวคือหลายแท้แล้วก็กุ๊กโกแล้วก็กุ๊กโก,โกน้องพี่น้องแล้วก็กาแฟนมแดงโซดาแล้วก็ชากุ๊กโกแล้วก็กาแฟบฮุฮานชามะนาวโซดาโอเลียงแล้วก็โอวันตินน้องพี่น้องเนาะ ถือว่ามีขบมีขบพี่น้องมีขบเนาะฮันเนี่ยอันนี้ก็มีเอฟซีว่าฮันซา,าเขียวคือห้องน้ามาสั่นพี่น้องมันคือมองได้เนาะห้องน้ากัลตันกับยาคูอยู่หอ้องน้ารู้ลาปานิกระสิงเกิลเยู่เขาว่าแมนต้องเลี้ยงไงแมนต้องลิง,งนะว่าวไอ้ไห้ว่าไอเ้เก่งเก่งไงเด้อเพือ่อนวะ เอฟซีมาสบายดียังอันนี้นะสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องตอนนี้ก็เห็ดยังนี่นะซาเขียวนยังอีกอันนีาเขียวสองอันนี้ก็แนะนำพี่น้องในที่นี่เป็นวิธียังนไงปั่นซา ซุงซาเคียวตีนมพี่น้อง,งปั่นนมปั่นน้ำตาลนเ,อาอาเาน,น,เะนานะ,ออะน้ำห่อนและเจ้าซุ้งไงคอยนะบริเวณนั้นเอาน้ำเย็นในคอยไนดะ้เวลาไปนั่งกินเบียเวลาไปนั่งกินกับผู้สาวเราเที่ยวแต่ลอยออกนะเนาะอ้กระปุ๊าวเบิร์ดมีมียังไงซาเขีวยวเจ้าซุ้งไงคอยนะ มีครบพี่น้องหฮะนี่ก็ยังบุตรธละสมบูรณ์แบบเนาะเพราะว่าเครื่องคล้องกับธละค้นมาเบิดมันยังบุลงโตพี่น้องยังบุตรลุกโตอ่าได้ขายไอ้ทาเม็นฆาก่อนมือนี่เปิดเปิดมือแรกวะเปิดมือแรกเออเปิดมือแรกได้ได้ขาย โอเ่ครัเอาแจกฟรีสนใจดิขนาดเออจักจอกแจกฟรีนะสามสิบสี่สิบจอกป้าโตแจกพี่สามสี่สิบจอกคือว่าสามสี่สิบจอกนี่เป็นเงินกับประมาณพันกว่าบาทเพราะว่าคนคนไายมากกับห้องไล่์โซดเดยไลท์เนเฟตไอวอนไล่์ป้าโตซำข้าวิมมากินเนาะ เออมันแจกแจกแจกพี่มันก็นโอเคอยู่ได้โปรโมทนห่านไปเลยเให้ซิมก่อน<ม>แบบแบบในห่างเห็นี้นามาแบบในห่าง,บบางเขาา้าไอ้ขนมมาพาย,ยายามกระซิมเลยเอ,อ่เผ <c oughs> ากัน <c oughs> โอ้ <c oughs> พี่น้องลดศาสตร์ซำอยู่ในไอซำอยู่ในเสียรัยยซงซีเลยเนาะเฮย้ยเอามือคือกินเบิร์ดไว้ มือกินเบิดไว้เแท้จอมกินโอ้ซาเขียวพี่นอ้องกินหอม้อมมนนอท้อ,าอวานมเ้งูาติดนะน้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสาวจ่อยนาะมาหอดทานแม่น้องลิงลพี่น้อง มีเอฟซีว่ะทหานแม่น้องลิงมันคือโบมะเทเด้มันคือโบแม่ซุ่มซนมันกับซุ่มซนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันแค่มันมันแค่ทางเลยกับเฮือนเขากบหมู่บ้านเขาก็อยู่นี่พี่น้องเด้อหมู่บ้านหมู่บ้านนี่หมู่บ้านเขาก็อยู่พุ่นเออนี่แหละนี่เห็นลังคาหนิกับิีน่เขาไปพุ่นแมนราคาอืมวก็ขึ้นไปทั้งทึ่งกับบ้านหน้าหัวคับเนาะพี่น้องเนอะกับบริไกลกันปันได ขาซีมือเขาแซีบนะไกลเป็นได้เขากระนำมาสื่อเนาะพี่น้องเนาะกระติกกับโรงงานไอไอวอนเพิ่นไอเดียวเดียวสัมภาษณ์ก่อนไอมือนี้เจ้าได้ขายจะจอกละ่ะลืมมือนี้ประมาณประมาณเสาหาจอกฮะก็ได้ขายเสาหาจอกพี่น้องจอกละเสา,าบาทก็<ม>จ,ะจะตกเท่าได้เนาะกับผู้กู้กันหน่อยบท<ม>บท<ม>เออกระธรรมดาอยู่ อันนี้อันนี้ก็เป็นปกักปักไพ่นาะที่ที่กัปตันต่อต่อแล้วที่กัปตันต่อแล้วเนาะอันนี้ต่อแล้่พิ่ทีเรียบร้อยพี่น้องต้องใส่ปักให้เพื่อนร้ายอันเพราะว่าเพื่อน,นชีช้ไส้เสียบแบตแน่เสียบหมอน้ำห้อนแน่แล้วก็บางทีก็บางทีก็บชี้ซื้อพัดลมแน่ติดเนาะติดติดผนังเดียผัดลมสายได้เนาะพี่น้องก็บชี้ซื้อใหม่เพื่อนตอนนี้ยังท่านล,ลุงโต เคร bon ื ah ่องของถ้าเราลงโตยังไงนะถ้ามีทุนก็บบว่าถ้ามีทุนก็อยากได้อยากอยากซื้อตู้แปปสี่มาตู้หนึ่งเนาะพี่น้องตู้กระจกเพื่อจะได้มาใส่น้ำแปปสี่หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเนาะพี่น้องยังบอกมีทุนยังบอกมีทุนกำลังห้าเงินก่อนพี่น้องห้างเงินก่อนรอมีทุนแล้วจังสซื้อตู้กระจกมาอยากบอกอยากบอกเลยว่าโบแมนว่าอนาด้พี่น้องเ่าตามความจริง อยากบอกว่าแซบเนาะแบบแบบอยู่ในห่างเลยแบบอยู่ในห่างแบบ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 อยู่ในห่างแบบสัมไทยเลยผู้ใดอยากมาอุนนุนกับมาถักทายไอ้หืวหวานโานพอดีับบนกัแบบอยู่นหางเลยแซบพี่น้อง

khoác khoe nè cứ ta đi thế mèn đi bọ mèn bọ ôi phù sao chê chê เฮ็ดช่องยูทูบดิเจมาเอ้ยมาแถ่เปิดมัวงออกดีิดวเขาสิบทเขาสิบใบนะเนี่ยตั้งแต่คืนเฮือนอัม马าพี่น้องตั้งแต่คืนเฮือนอัม马าป้าเจ้าโอ้ยโอยอยะเกาะด้เจ้าคือมางามนะฮะสบายดีเอออดิเจอลาไซพี่น้องบ้านทาบ้านทา น้องเมียน้องเมียหมูคอยอันเนี้น่องเมียปลาตาน้องคือเอื้อยเอื้อยเออไอ่ไอ่เนาะเออแมนเอื้อยเอื้อยไปว่าเหมือนไอ่เลยเออหุ้ยคือยิงหน้าตาสดใสขนาดเนาะเออหน้าตาสดใสขนาดหุ่นห้อยกับพอดีเลยหุ่นห้อยกับแแพงแแพงลูกด้วย่ะแพงลูกคืนโซ่หุ่นไงแพงลูกคืนโซ่หุ่นดูมึงไะลูกคืนลูกคืนหุ่นมา สาวจอยจอยห้องไอคือสีเงาซ้แคร์นี่จับไอรลนไปมีห้องน้ำด้ขากล้าไปจอย จอยจอยเจ้าน่ะเจ้าน่ะบุไฟเจ้าน่ะไฟบุแห้งเจ้าเป็นแบบผู้ยิ่งที่ถือโตเจ้าน่ะโอ้ยหลังตขนาดเออพวกนี้ผู้เข้ามาทำลังน่ะเข้าได้เมื่อแหละเข้ามานาำลังน่ะ ยิ <Workers S 2> ค gold, uh, uh, ้ค exactly. <rup. S 2> ุ <mand> <Imperial nature> mmm. ้ส <kind> ัตว์ให้ไปแค่กอดโลดนะเออมาเขากับมาเขาอยากกอดกับกอดโลดต้องมต้องไปสงบสงเงีมันบด้ิแตกไอเขาก้องนที่เจอลซกัเออนังอยู่รอยู่เอผักเลยผักเลยเด้ผักเลยได้ส่องเฮานี่เขาให้ผักเบิดผักฟี่ซ่องเ้อเจอลพี่น้องฮะจียังก่ ออจ,จีออรอไซจีออรออย่าลืมครับไปกดติดตามเด้อพี่น้องเด้เอจีออรอไซเนาะฝากติดตามเด้อพี่น้องเป็ดเป็ดโต๊ะไทยวะโดยไม่เลเอจีออรอไซนเนาะดอจีออรอไซเนาะ,อ,อ,นะอย่าลืมครับไปกดติดตามเลยทางช่องยูทูปผูนเด้อพี่น้องทางซ่องทางซ่องเจ้าเห็ดเกี่ยวครับตลกเฮฮาแบบเขาอัมมาลาหนิบ่เกี่ยวกับการอยู่การกินแบบเฮาเห็ดนี้

คลิปนี้นคลิปนี้ครับปาาระกันว่ามีห้าน,นะพี่น้องคลิปนี้มีห้าเลย,าาอ,ยอ่ะไปยืนในเฮียงก็ดูสิเอาขึ้นหน้าป,ปกนี่มันคือมาหลายเลยมิเตผูดดังๆได้มาเนี่ยฮะ <c oughs> โอ้ยหน้าดำข่อยกับเป็นเตาถ่า,านไปแล้วหนึ่งหนึนน่งสอ<ห>งสามโอเคปาทู่โอ้ยตอนแรกตอนแรกสิว่าอีกก่อนบูบ้าตัวนั้ไปสร้างเอ็นเยอ โอ้เพื่อนาไซกว่าเก่าเลยนี่นะอเนาดาแล้าวเ้ยอมมามายงเจเออจะไปปักซองะนี่น่ะเออมาปักซองอย่าลืมมาอย่าลืมอาวุธนุนเด้อนี่เจ๊อย่าลืมอาวุธนุนเด้อนี่ เขาเรียกว่าผู้หญิงยุคใหม่มีไข่กินโคลยไอ้กินไอ้กินแม่ฮะซื้อให้คนละจอกเอาเอาสั่งรุ่นี่สั่งไม่ค้ารุ่นนี่ าบคนลกับก้าเนีแมนสุดหาหนเทากัต้องกินเบียแเบาๆมันนาววยียวแจะเป็นยืนเียวไปเลยค่ไปยืนเียวค่ะไอ้มีมีมีเนยรบุสบอกมนบอบสร้างรู้นเลอร์สิ่ใจให้คนละจอบเอาแบบว่าเพื่อเปิ่าห้ามือแรกกับมาอุดดนุนเพื่อไห้มันโกมันเนาะ เอออืมหน้าตาดีพี่น้องโอ้ยขมันเป็นผู้ชายนี่เด้ีนผู้นี้ยังมักนีนี่วะนี่วะผู้สาวบอกกับตาน่ะหมักผู้นี้ตะกี้นั่นแหละจะว่าได้อีกละไจะว่าได้กักะกับโมจัากเนาะประิพบทางพี่อ ตอนนักกุนซัลลูนซึ่งแท้กว่ากงหัวกูเป็นกะเทยแพรว่าตอนนั้นไปกับมูมุทใายนี่แหละเผืากับเฮ็ดสัลืูนนั่นเองที่จริงนะมาผู้ใต้คุณถือต่อละกัขอบคุณคับแต่ว่หนูแจ้งเกิดจอยไม่นั่งแล้วไหมแจ้งมานั่งยืนยืนจะเป็นขากเนาะโอ้ยมัวนี่รีบพี่น้องไอไอ ไอโซมาพักควดเนาะกัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยกาอย่าลืมเข้าไปกดไออย่าลืมเข้าไปกดซ่องติดติดตามซ่องไอเจ้ออร่าไสเนาะเพิ่นอยู่สายถาแค้มคุงพี่น้องกะตึกแหหาปลาแหละวิถีชีวิตเพิ่นแล้วก็ฝากกดติดตามซ่องแม่น้องลิงน้ำแล้วก็ซ่องปลาเมาสาวแพงน้ำเนาะซ่องสาวแพงปลาเม่าอ่าอย่าลืมเนาะ สอง<ร>สาวแ<า>พงโอเค <c oughs> พีดคิดเด้อพี่น้องเลือกสบายดีสบายดี